สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2567 นะครับผม พาท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางมาหาปู่ที่พักสงฆ์นะครับ พามารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ มาหาปู่แล้วนะครับ แต่ว่าปู่บอกว่าใกล้ๆ ให้มาอีกรอบหนึ่งเด้อนะครับ เผื่อปู่ฝันดีนะครับ เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับผม ไปท่านผู้ชม ปู่อยู่ครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ปู่ให้ต่องวดแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าปู่ว่าใกล้ๆ มื้อมาอีกเด้อบ่าวเฒ่านะครับ โอ้ ทะเบียนรถปู่ 2780 ครับ
หน่วยมันหลายพันเนาะ มันก็อยู่นี่มันก็หลายอันเนาะ
เป็นถามหาพานมาปู่
แม่น พานเงิน มันก็จะมางานศพคนตายวันนั้นน่ะ งานศพ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออ อ้าว สาธุ เจริญพร สาธุ
มาหาปู่ เห็นปู่บอกว่าใกล้ๆ ให้มาหาอีกเด้อ
เด้
เพราะว่ามาหาปู่ต่องวดปู่ให้เลขขันน้ำมนต์นะปู่เนาะ ขันน้ำมนต์
เป็นไงเนาะ เลขขันน้ำมนต์ฝันดีบ่เนาะ
<laughs>
บ่ซื้อได้ บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ได้งวดนี้ บ่ซื้อ
ฝันดีบ่ปู่
ว่าบ่เรื่องฝัน ฝันเห็นแม่ออกอยู่นี่
ครับ
แต่ฝันเห็นลาวยามใดมันเคยหมานอยู่นี่ มันสิบ่หมานซะบ่
ค่ะ
บุญค้ำกันอยู่นี่
บุญค้ำกันอยู่ติปู่
ไปออกทางใดล่ะคะปู่
นี่ล่ะ แม่ออกอยู่นี่ล่ะ
โอ้ แม่ออกอยู่วัดนี่บ่คะ
เออ อันเฮียนแม่ดอนนี่
ครับ
ฝันเกี่ยวลาวยามใดมันเคยหมานอยู่นี่ มันสิ
ฝันเห็นแม่ออก แม่ออกค่ำบ่ปู่
เออ แม่ออกค่ำวัดอยู่นี่ล่ะ
ครับ เลขขันน้ำมนต์นี่ได้เสี่ยงฝันแน่บ่ล่ะปู่หรือจังใด
บ่ได้เสี่ยงเลยแหละ ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อเลย
แต่ว่างามท่านผู้ชมนะครับ ที่ปู่ให้ต่องวดหางเดียว ปู่ว่าเลขขันน้ำมนต์ที่ไปลงอุโปนะครับ เลข
แล้วงามโพดตัว 79 คือดังอยู่นี่นะ กับ 92 ก็ดัง
นี่ครับท่านผู้ชม ชุดที่ปู่ให้ที่มาหาปู่ ท่านผู้ชม ปู่ว่ายังทันได้ฝัน มีแต่เลขขันน้ำมนต์ เห็นชัดปู่ว่านะครับ ปู่ก็เลยเขียนให้ 792 กับเลขพระที่เพิ่นไปลงอุโป 35 รูปนะครับ ปู่ว่าให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ เพราะว่าเห็นชัดในขันน้ำมนต์ แต่ว่าปู่ก็บ่ได้ตัดให้ได้สองตัวท่านผู้ชม ตัดเอาปู่ว่า จะ 92 72 ตัดเอา ผู้ใดมักตัวเดียวกับ 35
งวดนี้ปู่งวดก็บ่ได้ซื้อดิลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่บ่ได้เย็บเล่นบ่ปู่
บ่ มันบ่ถืกจักเทื่อหลาย
<laughs>
แต่อยู่หั่นก็เกเรอยู่ บ่ทันได้ตรวจอยู่
ทันได้ตรวจบ่ปู่ เอ้า ฝันเห็นโยมแม่ออก
เออ ก็ว่า
แม่ออกค่ำนี่บ่ปู่
แม่น แม่ออกคน
ครับ
เราก็เคยฝันเกี่ยวลาวสองเทื่อเลยดิ
ครับ
ฝันเกี่ยวยามใดก็แม่นยามนั้นอยู่
แม่นยามนั้นบ่ปู่
เทื่อที่สามนี่มันจะเป็นจังไดล่ะ
เทื่อนี้จะแม่นบ่
ฝันเกี่ยวเทื่อที่แรก ฝันเกี่ยวลาวเทื่อที่แรกก็ออก 61 เลย
ครับ
ฝันเกี่ยวเทื่อที่สองมาก็ออก 60
ครับ
ฝันเกี่ยวเทื่อที่สามมาสิออก 16 บ่คือบัดนี้
เอาคือว่า 16 ปู่
เพราะว่าฝันเกี่ยวลาวยามใดมันสิออกเลขอายุลาวแหม พ.ศ. เกิดลาวแหม
ครับ
ลาวก็เกิด 06 พ.ศ. เกิด
โอ้
อายุได้ 61 ปี
ครับ
ปู่ก็สินี่ละฝัน เพราะมันเคยฝัน มันเคยดวงเข้ากันเด้กับลาว
ครับ ถ้าฝันเห็นแล้วมันออก มันได้โชคบ่ปู่
ได้โชค แต่ก็งวดนี้จักสิเป็นจังได๋ ส่วนเราก็อยากให้แม่ออกไปลองเบิ่ง มันสิเข้า มันสิออกพรรษาแล้วบ่ ถ้ามันหมาน
หาโชคดีนะปู่เนาะ ช่วงออกพรรษา
เลข พ.ศ. เกิดเพิ่น 06
06
แม่น
ครับ
บัดนี้อายุเพิ่นก็ได้ 61 ปี
เกิด 06 อายุ 61 โอ้ แม่นครับปู่
ฝันเกี่ยวงวดที่แรกออก 61
ครับ
ฝันเกี่ยวงวดที่สองออก 60
ครับ
ฝันเกี่ยวงวดนี้สิออกตัวใดบัดนี้ ออก 16 เดี๋ยวบัดนี้ 60 ดังอยู่เด้
60 เอ้า แล้วปู่นั่นเพิ่นบอกมาบ่ปู่
ฮะ
ปู่ที่เพิ่นถูก
วัดทั้งพุ่น
ที่เพิ่นถูกไอ้งวดที่แล้วนะ
โอ้ย เขียนคนบอกหลายตัวที่ละ
เพิ่นบอกหลายตัวบ่ปู่
แม่น เขียนมาให้แม่ออกอยู่ที่มัน
เพิ่นเขียน เอาเขียนไว้ใส่ละปู่
เอาให้แม่ออกแล้ว
ให้แม่ออกแล้ว หลายตัว
หลายตัว
ปู่หยังครับ ปู่ไอ้
ปู่ติ๋ว
อ๋อ ครับ นั่นล่ะ
นอนหนึ่งแล้วหมานตัว แล้วหมานในภาษาแล้วหมานดีดอกในภาษาเขาเจ้า
ครับ แต่วันนี้เราเขียนใหม่อยู่ แต่ว่าหลายตัว
แม่น
เอาให้ปู่เขียนให้ท่านผู้ชม เลขฝันนะครับ แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์ปู่ก็ให้ไว้แล้วนะครับ เลขขันน้ำมนต์นี่นะครับ 792 กับ 35 นะครับ <coughs> เห็นปู่บอกไว้ว่าใกล้ๆ มื้อจั่งให้มาหาใหม่ มื้อนี้ก็เลยแวะเข้ามาหานะครับ พังย่านปู่บ่อยู่อยู่ท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวบ่อยู่นี่ หัวตะมาวันนี้ตะวันนี้
พอแต่เข้ามาบ่ปู่ โอ้
เป็นหยังค่ะ
แสดงว่าบ่าวเฒ่ากะเวลาถูก
เนี่ยบ้าน
โอ้
เอา เอาขนมไปฝากผู้เฒ่า
เขียนวันที่แล้วนะปู16
เพิ่นกินข้าวบ่ได้เพิ่นอยากกินแต่ขนมกับข้าว
ครับ
อืม
ผู้เฒ่ามักกินขนมกับเขาว
มันบ่ นั่นแหมเพิ่นบ่สบายเว้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็ว่าได้ยินข่าวว่า ไคแหน่แล้วล่ะว่าย่างได้แล้วจักหน่อยแล้วว่าซั่นว่าจักสิเป็นจั่งใดล่ะก็บอกว่าอยู่เด้อโอ้จักสิจั่งใดล่ะบุญกรรมเนาะดอกว่าบุญส่ำใดก็
ครับ กินเห็นไหมปูนี่ตัวใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม
มันเคยหมานเด้อแม่ออก FC ก็ได้ก็ว่ามันเคย
อัน ฝันถึงอะไรเคยได้โชคกันมาปู
แม่นเคยได้โชคนำเลา
เอาท่านผู้ชม
งวดนั้นออกทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
งวดฝันเชื่อบ่แม่หมูว่า งวดนี้ก็สิออกทั้งบนทั้งล่าง
อืมค่ะสาธุค่ะ
6116ว่าเรื่อง6เนาะ
ครับ
เรื่อง6เนี่ย
กลับเอาเนาะค่ะปู่
90โอ้ปูเขียนกลับไปให้นำเขียน6กลับ6เป็น9ให้บ่ปู
แม่นงวดนั้นออกจั่งซี้เลยเดะ
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลยงวด
อืมโอ้
อืม
นั้นจั่งซี้ล่ะออกเลยทั้ง90ก็ออก60ก็ออกงวดนั้น
ครับ ครับ อันนี้ฝันปูนะครับผู้ชมเด้อถ้าตัวนี้จะอะไรปูเขียน3ตัวบ่ที่จังไหน
หมานปานนั้นเดะ
ยังบ่แล้ว
<laughs> ยังท่านได้แล้วเออโอ
เอา
้เอา
โอ้อันนี้เรียกฝัน
เลขฝัน
นี่ล่ะ
อันนี้เลข
งวดนั้นมันเข้าเลยต่องวดนี้สิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ
อันนี้ขันน้ำมนต์เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับที่ปูให้ตองวดที่มาหาปูปูไว้ยังท่านในฝันดอกมีแต่เลขขันน้ำมนต์ที่ไปลงโอโปนะครับกับเลขพระที่เพิ่นไปลงโอโป35รูปเลขขันน้ำมนต์เห็นชัด792 2ตัวตัดเอาปูวานะครับ
เน้นบนเด้อแม่ออก
เน้นบน
ปู่ฝันว่าปู่ขึ้นราคาอยู่บ่คืน <laughs> มันก็ขึ้นบน้เด้
ฝันว่าได้ขึ้นราคาพร้อม โอ ครับเอานะครับปูว่าฝันดี
เออฝันดีซุเที่ยมันก็เคยเข้าอยู่น่ะเลขฝันก็งวดนั้นเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้
ครับ อืม
เข้าทั้ง60ก็ออกทั้ง90เด้งวดนั้น
ครับงวดนี้กับโบแน่เด้
งวดนี้ก็สิต้องต่ำล่ะคิดว่า
โอ้ท่านผู้ชมมาเก่า
แต่ว่าพูดเรื่องความหมายมักฝันว่าคือจั่งเครียดให้โยมแม่เลยคือจั่งขึ้นไปอยู่ลี้อยู่เทิงเรือน
ฝันว่าได้ขึ้น
เออขึ้นเทิงเทิงจั่งซี้ก็เลยว่ามันสิบ่ขึ้นบ่เลขมันสิบ่ขึ้นบนบ่คิดว่า
อืม ครับ
อืมค่ะ
อืม
ย้านมันขึ้นบนอยู่
แต่ว่า 90 นี่เน้นบนแม่นบ่ค่ะ
เน้นบน
ค่ะ
90 60 นี่ล่ะบน
ครับ แต่ว่าคันฝันเห็นโยมแม่ออกนี่ฝันยามใด
ฝันยามใดแม่นโลด
แม่นได้โชค
แม่นได้
แม่นแม่น
จนว่าจนได้เว้ากับลาวอยู่เด้ว่า โอ้ บุญค้ำกันเด้ ข้อยกับเจ้าดอกว่า ยามข้อยสิบ่มีเงินยามใดนี่ คันฝันเกี่ยวเจ้ายามใด ก็ออกอีหลีแม่ออก พ.ศ. เกิดลาวอีหลีแม่ บ่ออก พ.ศ. เกิดก็ออกอายุลาวแหม
ครับ
อายุลาวก็ได้ 61 ปี
ครับ
พ.ศ. เกิดลาวก็ 06
เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอ
เอา ก็ความฝันเนาะ ก็ให้ อยากให้แม่ออก เอฟซี เราพิจารณาลองเบิ่งนั่นล่ะ คันมัก คันถึก
แต่ว่าปู่มักนี่ 60 90 นี่ปู่มักบนบ่ปู่
แม่น
เอา
เพราะแต่ฝันลักษณะนี้มันสิขึ้นบนเด้
ครับ เอากะสี่คู่นะครับ หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม ปู่วงกลมให้ 60 กับ 90 นะครับ 1696 อันนี้รองบ่ปู่
อันนี้ก็รองไว้ซื่อๆ ครับ เพราะว่ามัน 0 กับ 1 มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
อันนี้ที่มาหาปู่ต่องวดท่านผู้ชม เลขขันน้ำมนต์ ปู่ว่ายังทันได้ฝัน เลขขันน้ำมนต์นะครับ ที่ไปลงอุโปวันพระนะครับ พระ 35 รูปนะครับ เอาแคปหน้าจอนะครับ ถือว่าโชคดีที่พี่น้อง มื้อนี้มาโค้งสุดท้าย ปู่อยู่พอดี
ถือว่าดวงดีอยู่ ว่ามันจะบ่มาเนาะ
ครับ เอาจังว่าปู่บอกว่าให้มาเด้อใกล้ๆ มื้อนะครับ
ว่าอยู่ มันก็คือว่าล่ะ แม่หมูก็บ่เคยโทร ก็บ่อยากโทรล่ะ มันก็อาจจะว่ามาเอาเลขเด้อ สิว่าจั่งซี้ โอ้ย อยากสิว่าจั่งใดเนาะ
เออ
ค่ะ
อาจารย์ เอา ก็บ่จักมันก็ความหมายมัน
ครับ แต่ว่าปู่ว่าฝัน คันฝันยามใดออกยามนั้นบ่ปู่
แม่น ฝันเกี่ยวลาวสองเทื่อออกสองเทื่อเด้
ครับ
นี่เทื่อที่สามนี่นี่
ครับปู่
ฝันเกี่ยวลาว
เอาท่านผู้ชม กราบขอบคุณ ขอบคุณปู่
ลาวก็เป็นแม่ออกอยู่นี่ล่ะ อยู่
ครับ
อยู่วัดอยู่วาเฮานี่ล่ะ ผู้สีใหญ่ ผู้เว้าแฮง
หาได้โชคนำปู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ ปู่ย้ำให้แล้ว 60 90 ตัวเน้น 1691 ตัวรองนะครับ อย่าลืมเลขขันน้ำมนต์ 792 กับ 35 นะครับ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ